สวัสดีครับ คุณเคยที่จะต้องตัดสินใจทำสิ่งไหนไหมครับแล้วก็เลือกไม่ถูกว่าจะทำสิ่งต่างๆนั้นว่าจะทำอะไรดีหรือไม่ทำอะไรดีนะครับ EP นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับพี่น้องสบายดีนะครับ ยินดีที่ เข้ามารับชมวันนี้นะครับใครได้ชม EP ไหนประทับใจเรื่องราวไหนก็พูดคุยกันนะครับเวลาเราเลือกอะไรไม่ถูกเนี่ย เราก็ กุ้มใจเหมือนกันนะครับ จริงๆ การที่เรามีโอกาสเลือกน่าจะเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมครับแต่บางครั้งเมื่อมีโอกาสต้องเลือกเยอะ กลายเป็นปัญหา <laughs> สำหรับบางครั้งด้วยที่เราต้องเลือกทำสิ่งนั้นและไม่ทำสิ่งนี้หรือต้องทำทั้งหมดหรือไม่ทำทั้งหมด ดูเหมือนการที่เราต้องเลือก และเป็นสิ่งที่เราอยากจะได้เลือกบางครั้งสร้างความหนักใจให้กับเราพี่น้องเคยต้องเผชิญแบบนี้ไหมครับวันหนึ่งผมพาลูกทั้ง3คนไปที่ห้างนะครับ และ เนื่องจากพวกเขา ช่วยงานบ้านอย่างดีมากเลยครับมีคนช่วยดูดฝุ่นด้วยนะครับช่วยเอาขยะไปทิ้งแล้วก็ช่วยล้างจานด้วยแล้วก็มีการช่วยพับผ้า ที่นี่เราต้องทำกันเองหมดนะครับทั้ง3คนนี้ ช่วยงานแล้วก็ทำอย่างดีแล้วก็ทำดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับผมก็จึงอยากจะให้กำลังใจเขาให้รางวัลเด็กๆนะครับก็จึงพาลูกทุกคนไปที่ห้างนะครับแล้วก็บอกว่า เอาละ ในห้างนี้ พ่อมีเวลาให้1ชั่วโมงลูกไปดูอะไรก็ได้ โดยที่ถ้าลูกอยากได้อะไรพ่อจะซื้อให้ แต่สิ่งนั้นจะต้องไม่แพงเกินไปให้ย้ำไปนิดนึงนะแต่ไม่ได้บอกลิมิตราคาแต่ว่าไม่ควรจะแพงเกินไปนะครับเพราะว่า มันอาจจะฟุ่มเฟือยนะครับคือตั้งงบไว้อาจจะไม่เกินเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้เขาดีใจมากเลยนะครับเขาจริงเหรอ ลูกชายคนโตบอกพ่อพูดจริงใช่ไหมพ่อไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหมแต่ดีแลนก็บอกว่าโอ้ดีใจมากดีแลนก็จริงแล้วกระโดดกระโดดกระโดดส่วนวีดาโอ้เอาวีดาก็จะต่อรองแล้วครับเอา2ชิ้นได้ไหมเอา3ชิ้นได้ไหมแล้วก็หันมาหา ลูกก็หันมาหาผมว่า พ่อบอกงบได้ไหม เผื่อเราจะ separate หรือแบ่งเป็น2ชิ้นเช่น 1,000 จะเป็น2ชิ้นได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับบอกไม่คนละ1ชิ้นเท่านั้นต้องเลือกสิ่งที่ลูกอยากได้ที่สุดแล้วพ่อจะไม่บอกงบแต่ว่าต้องไม่แพงเกินไป ไม่แพงเกินในใจผมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะฟุ่มเฟือยไปนะครับ คือยังไม่ต้องบอกผู้ชมว่าไม่ได้แพงมากนะครับ ก็เขาก็เดินทุกห้างเลยครับไปร้านหนังสือไปร้านเสื้อผ้า ไปร้านของเล่นไปร้านขนมโอ้ ไปร้านรองเท้า ต่างคนก็ยิบยิบยิบ ผ่านมา45นาที สิ่งที่น่าแปลกมากคือ ทั้ง3คนเลือกไม่ได้ว่าจะเอาอะไรเลือกเอานี้เอานั้นเลือกไม่ได้นี่ ลังเล ก็ถามนะจะคำถามว่าจะเอายังไงตอบมาเร็วเพราะว่าพ่อมีเวลา1ชั่วโมงเดี๋ยวพ่อต้องกลับไปประชุมแล้วนะ ลูกทุกคนก็ พ่อผมเลือกไม่ได้อะผมอยากได้ทั้ง2อย่าง ดีแลนอยากได้3อย่าง2อย่างนี้3อย่างนี้ <laughs> สับสนวีดาก็รู้สึกว่าจะเลือกไม่ได้เลยแล้วก็ขอตัดสินใจอีกก็จะเข้าไปดูอีกเข้าไปดูอีกเข้าไปดูอีกส่วนแดนนี่บอกไม่เอาแดนนี่บอกไม่เอาไม่อยากได้เลยเอาทำไมไม่อยากได้ล่ะลูก ก็มันอยากได้หมดเลยไม่อยากได้เลย เพราะว่าได้แล้วก็เสียดายอันนึง โอ้พี่น้องเคยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ผมเห็น ปฏิกิริยาของลูกๆของผมผมก็ เริ่มคิดถึงตัวผมบางทีผมมีทางเลือกหลายอย่างแล้วผมก็กลายเป็นกุ้มใจว่าผมจะเลือกอะไรแล้วก็เริ่มเครียดแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าทำยังไงดี เราจะเลือกสิ่งไหนถ้าเราเอาอันนั้นเราจะไม่ได้อันนี้ถ้าเราเอาอันนี้เราต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ พี่น้องที่รักเลือกไม่ถูก นั่นคือปัญหาหนึ่งที่ เป็นเหมือนปัญหาที่ดีใช่ไหมครับที่เราจะได้รับพระพรแต่หลายๆครั้งเราจะเรียกร้องกับพระเจ้าสองเรื่อง เรื่องแรกก็คือเรียกร้องว่าขอเราได้เลือกได้ไหมขอเราได้เลือกทางของเราได้ไหมขอเราได้เลือกการรับใช้ของเราได้ไหมขอเราได้เลือกคู่ครองของเราได้ไหมขอเราได้เลือกสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนู้นสิ่งนั้นทำไมต้องให้เราเป็นอย่างนู้นทำไมเราต้องเป็นอย่างนี้ทำไมเราดูเหมือนไม่มีทางเลือกโอ้โหเรารู้สึกอึดอัดมากกับอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองมีทางเลือกให้เยอะมากจนไม่รู้จะเลือกอะไรแล้วก็เกิดความกุ้มใจเกิดความเครียดพี่น้องครับสองอย่างนี้พี่น้องลองพิมพ์มานะครับระหว่าง ดูคลิปนี้นะครับว่าพี่น้องอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือกหรือที่ไม่ต้องเลือกและพี่น้อง รู้สึกว่าแบบไหนเครียดกว่าหรือเครียดทั้งสองแบบ พี่น้องที่รักครับใน พระคัมภีร์ตอนหนึ่งของก็ขึ้นมาในเช้านี้ในสดุดีบทที่37ข้อ1ถึง ข้อ5นะครับผมก็จะอ่านแบบเร็วๆนะครับข้อนี้ก็พูดถึง ข้อหนึ่งว่าอย่าฉุนเฉียวคนที่ทำชั่วอย่าอิจฉาคนทำผิดโอ้บางทีเราอาจจะรู้สึก ทำไมคนรวยได้เงินมาแบบผิดกฎหมายทำธุรกิจ เทาๆมืดๆใช้เงินแบบนี้เราน่าจะได้เหมือนเขาโหบางคนเกิดมาร่ำรวยก็อิจฉาเขาแล้วก็ทำผิดตำรวจก็จับเขาไม่ได้โอ้โหเหมือนในหนังนะฮะ <laughs> โอ้แล้วก็เป็นหัวหน้าแก๊งที่ลูกไม่เคยผิดเลย ทำไมเป็นอย่างนี้พระมีบอกอย่าไปอิจฉาคนชั่วคนแบบนี้นะครับข้อ2บอกว่าเพราะไม่ช้าพวกเขาจะเหี่ยวไปเหมือนต้นหญ้าและแห้งไปเหมือนพืช แห้งไปเหมือนพืชที่เคยสดชื่นคือวันหนึ่งอ่ะคนที่ มีทุกอย่างแต่ว่าเป็นคนที่ไม่รักษาชีวิตแล้วก็เดินอยู่ในความถูกไม่เดินอยู่ในความถูกต้องอยู่ในความบาปเขาจะเหี่ยวไปเหมือนหญ้าที่เคยสดแล้วก็จะเหี่ยวแห้งไปแต่พระคัมภีร์บอกในข้อ3ว่าจงวางใจในพระยาเวห์และจงทำดีไม่ว่าคุณจะเห็นคนอื่นมีสิ่งต่างๆดีมากจะเลือกจะอะไรก็ได้ไม่ต้องเลือกแบบลูกผมก็ได้นะฮะเลือกได้แค่หนึ่งอย่างจะเลือกทั้งห้างก็ได้ใช้เงินยังไงก็ได้เพราะว่าเงินที่ได้มาเราสามารถจะเหมือนจะมีเครื่องผลิตเงินออกมาโหเราสามารถจะ โหเรารู้สึกอยากจะมีเงินอย่างนั้นจริงๆนะครับแต่ว่าพระบิดาบอกว่าอย่าไปโฟกัสตรงนั้นเราจะเห็นคนรวยหลายคนเครียดนะมีเศรษฐีหลายคนที่มีเงินมหาศาลเลยนะครับแต่ว่าเครียดที่ลูกของเขาเนี่ยถูกนำไปในทางที่ผิดเพราะว่าเขาใช้เงินในการดูแลลูกของเขาแต่พระเจ้ามีมากกว่าเศรษฐีที่มีทุกอย่างในโลกทำไมพระองค์ถึงไม่ให้คุณเลือกไม่ให้คุณทั้งหมดทำไมพระเจ้าที่ไม่จำกัดสัพพัญญูยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลเป็นเจ้าของโลกใบนี้พระองค์จะให้คุณเลือกของอะไรก็ได้มากมายทำไมพระเจ้าถึงให้เราเลือกสิ่งนี้ครับคือข้อ3จงวางใจในพระยาเวห์และจงเลือกทำดีพระเจ้าให้เราเลือกทำดีนะครับไม่ใช่เลือกอย่างใดนู่นอย่างนี้นะครับ และอาศัยอยู่ในแผ่นดิน คืออยู่ในแผ่นดินของพระเจ้านะครับและจงชื่นบานกับความปลอดภัยจงมีความสุขตรงนี้ที่เราปลอดภัยที่เราไม่ได้มีโรคระบาดแบบเข้ามาจนเราแบบเป็นปุ๊บตายปั๊บเหมือนถึงสมัยก่อนถ้าเรา หลายปีก่อนครับมันมีโรคอีโบลาใช่ไหมฮะโรคอะไรพวกในแอฟริกาที่เป็นปุ๊บเนี่ยโอกาสตายสูงปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้มีโรคระบาดขนาดนั้นหรือไม่มีสงครามไม่มีแบบน้ำประปาไม่มีใช้ไม่มี ไฟหรืออะไรหายไปเนี่ยก็ ขอแต่ว่าให้เราชื่นชมในความปลอดภัยที่เราเห็นอยู่แล้วข้อ4บอกจงปิติยินดีในพระยาเวห์คือปิติยินดีในพระเจ้าให้โฟกัสที่พระเจ้าไม่ใช่โฟกัสที่เราอยากได้อะไรหรือปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่และพระองค์จะประทานตามใจปรารถนาให้เลือกพระเจ้าก่อนเลือกที่จะทำสิ่งดีก่อนเลือกวางใจพระเจ้าก่อนแล้วพระเจ้าจะประทานตามใจปรารถนา ตรงนี้สำคัญครับตรงนี้สำคัญนะครับ เพราะ เมื่อผมบอกให้ลูกผม3คนเป็นตัวอย่างครับไปเลือกอะไรก็ได้เขาเลือกไม่ได้แปลว่าเราอาจจะไม่รู้ว่าเราอยากได้อะไรจริงๆใช่ไหมครับ เราจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราอยากได้จริงๆคืออะไรและ ข้อ5คือข้อเฉลยนะครับคือจงมอบทางของท่านไว้กับพระยาเวห์หรือกับพระเจ้า และจงวางใจในพระองค์แล้วพระองค์จะช่วยท่านเพราะฉะนั้น สิ่งนี้เมื่อท่านต้องการสิ่งที่ท่านปรารถนาท่านอาจจะยังไม่รู้ให้วางใจพระองค์เห็นไหมครับลูกผม3คนกลับมาแบบพระคัมภีร์ตอนนี้เลยครับพ่อผมควรซื้ออะไรลูกคนแรกบอกว่าเอาอันนี้ไหมคนที่2แบบนี้ไหมเนี่ยครับบอกอันนี้มันอาจจะซื้อไปแป๊บเดียวลูกก็เบื่อนะอันนี้ซื้อไปอาจจะไซส์เล็กเกินไปลองซื้อไซส์ใหญ่ไหม อันนี้รองเท้านี่สวยมากเลยนะแต่ว่าตอนนี้มันมีหิมะถ้าใส่เนี่ยมันจะต้องเสียแน่เลยมันจะไม่ work ในช่วงนี้แม้มันสวยอันนี้มันใหญ่มากเลยมันอาจจะหนักเกินไปที่ เราจะใช้ได้อะไรอย่างนี้โอ้โหมีสายเข้ามาด้วยนะครับ <laughs> แต่ว่า เราจะเปลี่ยนอันนั้นบิดาบอกขอตุ๊กตาตัวนี้ได้ไหมขอตรงนี้ได้ไหมพี่น้องที่รักครับเรามีทางเลือกเยอะมากแต่เราต้องการคนที่ช่วยในข้อที่5บอกว่าจงมอบทางของท่านไว้กับพระเจ้าและพระองค์จะช่วยท่านเองเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้พี่น้องไม่มีทางเลือกก็ทำสิ่งดีจะมีทางเลือกไม่มีทางเลือกก็ทำสิ่งดีเมื่อมีทางเลือกไม่รู้จะเลือกอะไรก็เลือกทำสิ่งดี <laughs> เลือกที่จะรักพระเจ้าเลือกที่จะวางใจพระเจ้าและเลือกที่จะมอบทางที่ท่านกำลังเผชิญที่มีทางเยอะหรือไม่มีทางเยอะเนี่ยให้กับพระเจ้าพระเจ้าก็หนุนน้ำใจผมในเช้านี้เช่นกันนะครับไม่ว่าคุณกำลังเผชิญอะไรอยู่ก็ขอให้พระคัมภีร์บทที่สดุดีบทที่37ถึง1ถึง5เป็นข้อพระคัมภีร์ที่ให้กำลังใจเร้าโลมจิตใจท่านไม่ว่าท่านกำลัง รับมือกับอะไรพระเจ้าจะอยู่เคียงข้างท่านอยู่ที่ท่านจะให้พระองค์อยู่กับคุณ หรือเปล่านะครับถ้าคลิปนี้ ทำให้ท่านรู้สึกยังไงก็พิมพ์บอกมาหน่อยนะครับอธิษฐานเผื่อกันหรือจะให้ผมอธิษฐานเผื่อท่านก็พิมพ์มาได้นะครับผมอยากจะเปิดพื้นที่นี้เป็นรายการเล็กๆสั้นๆง่ายๆแบบเป็นกันเองนะครับก็จะพยายามทำ ในวันที่สามารถที่จะทำได้ไม่ต้องเดินทางเยอะไม่ได้มีประชุมเยอะแล้วก็อัดคลิปที่พระเจ้าพูดกับผมในแต่ละวันแต่ละวันออกมาเพื่อสิ่งนี้จะเป็นพระพรกับท่านแล้ววันนี้ลูกผม3คนเลือกไม่ถูกเหมือนกันว่าเขาจะทำอะไรแต่เมื่อเขาถามผมผมก็เลือกให้เขาแต่ว่าเมื่อผม ให้เสรีภาพกับการเลือกของเขา และผมก็ไม่ต้องการให้เขาที่จะคืนอะไรให้ผมด้วยนะแล้วแต่เขาแต่เขารู้ว่าการที่กลับมาถามผมว่าอะไรดีที่สุดสำหรับเขาเพราะผมรู้จักเขาในมุมมองแล้วก็มากกว่าบางครั้งมากกว่าตัวเขารู้จักเขาเองทั้ง3คนเพราะผมเป็นคุณพ่อของเขาใช่ไหมครับพระเจ้ารู้จักผมและลูกของผมลูกของคุณชีวิตของคุณ มากกว่า คุณพ่อ อย่างผมที่รู้จักลูกผมมากครับพระเจ้าผ่อนครับ